สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมงคลโชค 89 ครับ นี่ผมก็มาปักหลักอยู่ที่วัดพระอาจารย์นิรนามนี่แหละครับ มื้อนี้ก็คือพระอาจารย์นิรนามจะ เอาบอกหวยมื้อนี้นะครับ ซึ่งบรรยากาศ ก็ เต็มไปด้วยผู้คนนะครับ ผู้คนก็หลั่งไหลเข้ามาร้านค้าก็มาครับ ไปชมบรรยากาศ ได้เลยครับ นี่ก็ร้านขาย อันนี้ขายข้าวน้ำแตงโมอีกแล้วทีนี้ โอ้ อยู่หม่องเก่าเลยตัวนี้ ครับครับครับร้านค้าก็เพิ่มขึ้นมาเรื่อยนะครับ อันนี้แผงลอตเตอรี่นะครับ
นะครับ
แผงลอตเตอรี่นะครับ ก็เริ่มมีเข้ามาครับ
ได้ได้ไปครับได้ไป
ยัง
นี่นี่นี่จ้องมองนี้ไว้ได้นี่มีอยู่เด้อบางที
ครับครับครับ ครับ
เนี่ยเนี่ย
ครับ
เนี่ย
ครับครับครับอาจมีอาจมีครับ
มีอยู่เด้อครับเด้อนี่สามสามชุดนี่
แผงนี่มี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  มีแน่ครับมีแน่
สามชุด แมนแมนนี่นี่ครับ
จากปันเทน้ำเทท่าปันฝัน
สี่หกหกสี่ก็โอเคสวยครับ อันนี้ก็เลขอ่าที่
เด็กงาม
อ่าเลข
อาจจะบ่ตรงกับกันกับกัน
อัญเชิญ ครับ ครับครับครับ
เขาอยู่กองงวดที่ว่าหนูว่า
เลขอัญเชิญปู
อันนี้ห้าสามศูนย์มานะเขาเลขหนาคือเขา
ครับ เลขอัญเชิญปูกุดแฮนะครับ
แม่ค้าตำกล้วยรู้สึกว่าสิฝันอีกแล้วล่ะครับมื้อนี้ครับ
งาม
เอ่อ
ว่าท่านฝันบ่ครับ
เนี่ยดีไปนี่
เลขอัญเชิญปู
โอ้ความ
นี่เด้อครับเด้
กุดแฮเข้าวัด
อย่างถอยหลังเด้อ
ครับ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 ตัวกลับตัวกลับสี่หกหกสี่นะครับ
ฮะ
เดี๋ยวมื้อนี้ก็สิได้ เลขของพระอาจารย์นิรนามหรอครับ เดี๋ยวแผงลอตเตอรี่ก็เกลี้ยงแน่นอน <laughs> มื้อนี้ครับครับ
นี่ฮะ พันสองมันก็ตรงกับป้ายรถทะเบียนพ่วงขาดตัวเนี่ย
เออก็บอกก็พอมันอยู่สองวันวันเขาฝันว่าน้ำตาลเอาเงินมาให้
ว่า อ่ามีที่เด็ดแล้วครับพ่อแม่พี่น้องครับแม่ค้าตำกล้วยฝันซ้ำครับพ่อแม่พี่น้องครับ
เออแม่ค้าตำกล้วยนี่เด้เป็นไหนครับสวัสดีครับบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
แม่ค้าตำกล้วยฝันซ้ำนะครับ กับฝันตรงกันครับป้ายทะเบียนรถนะครับ
ครับ ตัวไหนก็
แม่นฝันก็ไปทะเบียนรถ
ป้ายทะเบียนรถที่พ่วงขาดนะครับซึ่งเรากับเสียงเซียมซี่ได้หมายเลขสิบสองนะครับ
ฝันเห็นป้ายทะเบียนรถ พ่วงขาด เราจะเสี่ยงจำซี่ได้
อ่าเสียงเซียมซี่หมายเลขสิบสองนี่เนาะ
สิบสองแม่น
สิบสองโอ
อ่าแล้ววันนี้รถพ่วงพ่วงขาด
้ ครับ
อ่ารถพ่วงพ่วงขาดอ่ากับหมายเลขทะเบียนรถกับสิบสองเนาะ
สิบสอง
สิบสองคือกันโอ้คือคือตรงกันแต่
เมื่อคืนนี่ฝันว่า
ฝันว่าลูกสาวเงินใหม่พันสองว่าซั่น
ลูกสาวเอาเงินมาให้พันสอง
เอา
แม่น
นั่นเห็นบ่
อ๋อ พันสอง
วันซีแมนแล้วบ่บัดนี้
แม่น
ครับ
เดี๋ยวข่อยไปร้อยขายเขาเมียยักบาทกันได้บาท
อัน มาจุดธูปเสี่ยงเมื่อคืนนี่ล่ะ
เขาข่อยก็ได้เกี่ยวอยู่ เดี๋ยวข่อยไปเกี่ยวเขากันกันสัน
มาจุดธูปเสี่ยงปู่เมื่อคืนนี่ล่ะว่าถ้ามันสิเข้าไว้ฝันซ้ำอีกแน่แม่ว่าซั่นว่าซั่นเกือนนอนก็นอนอยู่นี่เนาะ
ครับ
ฝันว่าลูกสาวเงินมาให้พันสองว่าซั่น
อืม
ก็เลยว่าให้มันปานมึงก็บ่เอาเงินแม่จักเทื่อมึงมาเอาให้ฝนน้ำสิบ่ท่วมหรือว่าเว้าหยอกมันอยู่นะฝันในฝัน
อืม ครับอืมในฝันในฝัน
อืมฝันยังว่า เลขสิบ่เข้าอีหลีบ่สิบสองก็จังว่า
โอ้มันมันเปลี่ยนไปได้เด้เพราะเลขสิบสองมันตรงกันกับหลายสำนัก
แม่นอยู่เนาะ อืม
ครับ
แล้วก็ตรงกันกับหลายค่ายมีโอกาสมีโอกาส
มีโอกาสอยู่เพราะว่าอันมาเสี่ยงเซียมซีเขาก็ได้ใบสิบสองเนาะหมู่บ้านที่
มีโอกาสอยู่ครับ
นั่นเห็นบ่
เว้ากันเนาะเนี่ย
อืมมันมีอย่างแน่ที่ที่บังเอิญมาตรงกันก็เล่าให้ฟังแน่
อย่างเซียมซี่ก็ได้สิบสองนะครับ เป็น
แม่นเซียมซีก็ได้สิบสอ
แม่ค้าผู้นี้ครับ
เซียมซี่ก็ได้เบอร์สิบสองไปเสี่ยงอธิษฐานวางไหนก็ได้เบอร์สิบสองว่าให้เพิ่นฟังหน่อย
เสียงเซียมซีได้เบอร์สิบสองครับ
อธิษฐานว่าอันสาธุปู่ว่าซั่นถ้าเลขสิเข้าตัวที่ลูกซื้อไว้สิบสองนี่ก็ให้เสี่ยงเซียมซีออกมาสิบสองเด้อว่าซั่นมื้อวานนี่
ที่ โอ
โอ้ครับ
้
มันก็ออกเพิ่นก็ตกมาใบที่สิบสองคือก็เลยฮ้อง
ครับครับ
โอ
ขึ้น <laughs> ว่านยามมื้อ้เช้า มาเสี่ยงอยู่นี่ล่ะ
โอ้คือเปลี่ยนแต่นั่นแต่ว่าเป็น
ก็นั่นแล้ว
นั่นแต่เป็นแต่ตื่นเต้นแต่ชั่วโมงนี่เนาะ
ก็จังว่าอยู่
เอาอีหลีเว้าแล้วกะเลขสิบสองนี่มันตรงกันครับหลายค่ายตรงกันมาหลายทาง
แม่นมันตรงกันหลายหั่นล่ะ
เพราะฉะนั้นมาฝันย้ำเมื่อคืนนี่แห้งเฮ็ดให้มันใจแห้ง
แม่นเพราะว่าเจ้าของก็ซื้อไว้แน่แล้วหั้นนะซื้อไว้แต่อั่นก่อนเพิ่นบวงสรวงเนาะซื้อไว้แต่หลายมื้อแล้ว
ครับผม โอ้โอ้โอ้ซื้อซื้อแต่ก่อนนั่นแล้วเนาะ
อืม
เลขตัวนี้มักมักแต่ก่อนนั่นแล้ว
ซื้อไว้แล้ว มักแต่โดนแล้วสิได้มันก็ได้ไว้แล้วจั่งซี้นะ
โอ้ ครับผมครับครับ
จ้า
ครับครับครับ
เอาเอาขอบคุณ
จ้า
ครับ
แม่ค้าหลายๆครับผม
อ่าครับ
ขายหมด
นี่ความฝันของแม่ค้าด้วยครับ
นะครับพ่อพี่น้อง เอฟ ซีครับ
แม่นในความฝัน
อ่าเพื่อนก็ฝันเห็นรถ
ความฝันของ
นี่นี่มาถ่ายเบิ่งรถทะเบียน
อ่า ทะเบียนรถพ่วงขาดนะครับ
นะครับซึ่งแม่ค้าตำกล้วยเราก็ยังยืนยันว่าเราชอบ
ครับ แม่ค้าตำกล้วยนะครับ นี่ครับ โอ้งวดก่อนสองสองตัวนี่นี่เด้ตะกี้คือว่าฝัน
แม่น เอ้าเขาได้อยู่บ่ฮู้ข่าวติไปตกข่าวอยู่หม้องใด
ที่ โอ้ยสองสองหนึ่งสองนะครับ
สองสอง
เลขสวยมากเลยครับ
อือ
เป็นเสียงเซียมซี่ก็ได้เบอร์สิบสองครับ งวดนี้ตรงกันหลายสำนักนะครับนั่นนี่ก็แม่ค้าตำกล้วยแล้วครับ ที่ฝัน งวดเมื่อกี้นะครับ ก็ ผิดบ้างถูกบ้างเด้อครับ เพราะว่าเป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมนะครับ อย่าว่ากันครับ เรื่องหวยรวยเบอร์บ่มีไผฮู้ครับ
แม่นอยู่ดอกเสี่ยงโชคไผโชคมัน
ครับอ้าวครับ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 ตามนั้นเลยเด้อครับ แม่ค้าตำกล้วยเพิ่นก็บอกว่าสิบสองว่าซั่น ว่ารถ พ่วงขาดว่าซั่น สองสองหนึ่งสองว่าซั่นครับ ครับ
มีโชคมีชัยมีโชคมีลาภกันทุกคนครับ นี่นะครับพ่อค้าแม่ค้าเพิ่นก็ กำลังขายของกัน
ครับแม่ค้าก็ตั้งหม่องเสียงเซียมซีแหละครับ ตอนนี้ครับเดี๋ยว
ไหลคาดการณ์ว่า
จักหน่อยคนก็สิเยอะแยะนะครับ
ชั่วโมงนี้คนน่าสิเป็นแสนนะครับน่าจะเรือนแสนนะครับ
ครับ
เข้ามา
ครับ
เอาเลขที่ทั้งวัดพระนิรนามนี่นะครับไปพี่น้องที่ครับ
นี่ครับบรรยากาศนะครับ บรรยากาศตรงนี้ก็โอเคครับร้านค้าก็ทยอยกันเข้ามานะครับ ก็จะมี ครับ ใส่ก่อนเลขเจ้าได้มาจากอันตัวไหน อันเลขไอ้ไข่เลขอันนี้บ่อีหยังนี่เลขอีหยัง
เลขงามครับ
ฮะ เลขงาม
แมน
มีตัวใดเนี่ยนี่ โอ้ สองศูนย์สองสี่สองเจ็ด สามศูนย์สามสี่สามเจ็ด โอ้หลักสองตัวนี่
ครับผม
เลขของอีหยังครับ
เรียกของอาจารย์เงาะ
อาจารย์เงาะอันนี้เรียกอาจารย์เงาะด้วยครับ ท่านผู้ชมครับ <laughs> ครับครับครับก็ลองลองไปพิจารณาเบิ่งกันเด้อครับเพิ่นบาจังสั่นครับบ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยัง แต่ว่ากันไปครับนี่แผงลอตเตอรี่ก็ เริ่มเลี้ยงเข้ามาแล้วครับผู้คนก็สิเริ่มเข้ามาทยอยกันเข้ามาเด้อครับท่านผู้ชมครับ ครับเอา นี่แหละครับ ท่านผู้ชมครับ
เลขเหลือหลาย
นะ <laughs> โอเคโอเค ครับ น้ำมะตูม ก็สั่น เขาครับไปก่อนเดี๋ยวพาไปชมร้านค้านะครับ ร้านค้าอย่างนี้กัน ท่านผู้ชมครับ ก็ตามผมไปด้วยครับก็มีร้านค้า เพิ่มขึ้นมา เรื่อยๆนะครับมื้อนี้ก็ปักหลักอยู่ ก็คงจะอยู่จนพระอาจารย์บอกหวยหมดแล้วครับ ครับ ท่านผู้ชมต้องรอด้วยครับ นี่เป็นแผงพระตามเดิมแหละครับ แผงพระด้วยครับ เต็มครับพระพระแผงแผงพระครับแว่นตา ครับ นี่ก็ร้านขายเสื้อผ้าเนาะครับ เริ่มขึ้นมาแล้วครับตั้งร้านใหม่ๆก็มีครับ ท่านผู้ชมครับ อีกสักหน่อยประชาชนก็คงจะมาแล้วครับ มากันเยอะ พอสมควรแล้วครับ งวดที่แล้วก็พลาดไปครับตีเก้า ครับ ถึกตัวเดียวครับ วันนี้ก็ พี่นะเบิ่งเด้อครับ ว่าเลขเพิ่นสิแม่นจริงไหม ครับ นี่ครับบรรยากาศ ก็มี ร้านขายคือเขาเหรอครับ ขายสมุนไพรเอาครับ เดี๋ยวหน้าที่ให้หวยผมก็จะ โพสต์ให้ท่านดูนะครับ หน้าที่ นะครับ เตรียมแล้วครับ กำลัง กำลังเตรียมความครับ ครับ นี่แหละครับ หน้าที่พระอาจารย์ให้ผมก็จะ โพสต์ให้ท่านดูเลยนะครับ ท่านผู้ชมครับ ละสายตานะครับ แม่ค้าตำกล้วยก็บอกแล้วครับเมื่อกี้ สองสองหนึ่งสองครับทะเบียนรถเพิ่นครับ เราก็เรียกเสียงเซียมซี่เพิ่นก็ได้ หนึ่งสองเด้อครับ ยังตรงใจเพิ่นพอดี เพิ่นก็ถือกันครับ ก็ตามไปเด้อครับ เดี๋ยวผมก็จะไปสัมภาษณ์ มองหันมองนี้เนี่ย เก็บตัวเลขให้ท่านผู้ชมไปดูก่อนนะครับ ครับ ก็ประชาชนก็เริ่มทยอยกันเข้ามาแล้วครับ นี่ครับรถก็เริ่มเข้ามา แน่นหนากันพอสมควรแล้วครับ เพราะว่าก็ต้องมาเอาหวยมื้อนี้ครับ หวยมื้อนี้ ครับ
ขนาด ขนาดเครื่องนี่ว่ามันครบปานใดนี่ การส่งออกได้แต่ว่าการรับนี่
เอาวางได้ก่อนนี่
เงินเพิ่นก็ได้มา
ครับสวัสดีครับ แม่ค้าขายบึกอึว่าตอนนี้
มาแกกมาแกกมือนี่มาแกก
เอา
เอาก็สันไทยเอียงไปทางอื่นแม่เว้าเด้อ
เอาเตียงไปนั่งอื่นก็ได้เอา
มาแกก
เอียงไปทางอื่น
เว้าเลยครับ
บ่ต้องเอาหน้าเราก็ได้ได้ยิน
เอาแม่เว้าแม่เว้าเออบ่
เออเออ
แต่เสียง
เอียง
เอาเอา
เนาะเอาเอียงมาหาเกตูนี่ก็ได้
ไปพุ่นเอาเว้าแต่เสียง นะเอียงไปหาเจ้ตัวเอาแม่เว้าเด้
เอาเจตูก็ได้เอา
เอาคุณแม่เว้า
อแม่เด้อ
เอา
เจ้าว่าสองศูนย์ก็เลยอยากมาถามคือดอก
หาเจนี่ก็ได้ครับ
โอ้ก็มักน้ำอยู่เด้ล่ะแม่สองศูนย์
แม่ฝันว่าจังไดเมื่อคืนนี่แม่นอนอยู่ในวัดติ
นอนอยู่ในวัดก็นอนอยู่ในเต็นท์มากับลูกสองคน
บ่
โอ
แล้วแล้วความฝันฝันว่าจังไดแม่
้
บ่แม่นบ่แม่นฝันที่คุณ
โอ้เป็นเครื่องรับเครื่องตื่น
นอนอยู่เป็น เออเป็นจังเห็นอันเลข
อืม
เป็นเลขร้อย
อันนั้นแลนลอย
ครับ
นิมิตเห็นเลข
เป็นเห็น
เออ
ร้อย
เป็นเห็นยังสันนะเป็น
โอ
ครับ
เห็นในใน้ในจิตนะ
เลขสองห้วยโอ้ยข่อยขนคิง
ครับผม
ขนชิงลูก
โลกอีแม่เอ้ยบัดนี้
คนขี้ลูกอีกแล้ว
แล้วเลขสองศูนย์
ฮะ
สองศูนย์ตัวเดียว
ก็สิเรียนตัวจัง
เห็นเห็นเป็นเลขสองศูนย์ร้อยที่บ่แม่
โอ้เห็น ลอยวนเลย
บ่เห็นเป็นจิตเห็นภาพออกมา
จิต
เห็นเป็นภาพเลย
เห็นภาพเลย
จะเห็นเป็นภาพซื่อ
แม่แม่นั่งกรรมฐานสมาธิอิหยังสิบอกก่อนสินอนหรือจังไดนอน
ๆนอน
นอน นอนเราก็อันนี้ไปเลย
นอนนอนแล้ว
โอ้แต่แต่ว่ามันเป็นคือจังบ่ทัน
ก็เห็นลอยมาเลย
เออ
หลับ
เออ
จ้ะเป็นจัง เอาเลข
เฮาหลับตาลงนี่เป็นเลขร้อย
คือหลับตาลงเราเป็น
อันคือจัง
มา
เลขครับ
อันนี้คือจัง กันว่าเห็นก็บ่เห็นตัวสินะ
โอ
โอ
กันว่าเห็น้ก็บ่เห็นตัว
อืม
ครับ
แต่ว่าหังรู้จักว่าเป็นเลขสองศูนย์อยู่
จ้ะ
ครับ
ใส่เบิ่งดูละใบลอตเตอรี่โอ้สิแม่นอีหลีล่ะกันมีความนั่น
เอาเนี่ยห้วย เออมีความมั่นใจเนาะ
ความ
มีความมั่นใจ
เป็นมันมั่นใจ
มั่นใจของ
เกิน
ครับครับ
เรา
ซื้อล่ะ
ครับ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 
อยู่ในวัด
แปดสองศูนย์ครับพ่อแม่พี่น้องครับ
คอยคอยก็บ่
โอ้ยมากกับเข้ากันกับเลขข่อยตัวนั่นน่ะ
อืม
เอ
สองแปดฮะนะ
อืมเห็นบ่แปดสองศูนย์
อครับ
เก้าแปดสองศูนย์
ศูนย์หกเก้าแปดสองศูนย์
คอยก็บ่เคยไปไสเที่ยวข่อยมือมานี่ครั้งแรก
ครับ คุณยายบุนีเป็นก็
แต่กี้ข่อยเบิ่งแต่
อืม
นี่แหละครับ
โอ
โทรศัพท์อยู่ในบ้าน้นะบัดนี้
แม่มาแต่ไสบัดนี้
เออ
แม่
รบกวนเด้อแม่เด้อ
บ่ระบือจ้ะ
ฮะ
โอ้
บ่ระบือ
บ่ระบือ
แถวแถวใกล้บ้าน
มาแต่บอระบือ
พุ่นน่ะ
ผมตัวนี่
ปาดโธ
มานอนอยู่วัด
มาไกลปานใดก็มาเนาะ
มากับลูกนั่นในรถออดอยู่น่ะ
นะครับ
ครับ
ก็เลยว่าลาพาแม่ไปเที่ยวนี่ไป
อืม
แปดสอง
ทางอันอุดรทางวัดกุดนี่ทางวัดอัน
ครับ
ครับ
อืม
อยู่ในโทรศัพท์เฮาไปตามอันหยังอันอยู่ในรถนั่น เอ จี เอส นี่หยังน่ะบอก
จี
จี พี
มันตามเนาะ
พีเอส
เอสครับ
พีเอส
เออนั่นล่ะ
ครับ
ก็มาตาม
ครับ
ตามอันนั้นละ
โอ้เป็นหยังครับ
ครับ
คอยก็เลยพาให้พาแม่ไปเที่ยวนี่ก็เลยว่า
นี่แหละครับ
ครับ
เลยมากันสองคนครับลูกเขาก็นอนอยู่รถละเพิ่น
อืม
ว่าจะไปอันนี้ถ้ามันดิว่ากับคนบอก
บ่ให้เพิ่นเบิ่ง
ครับ
เรียกคนบ่ถูก
ซื่อๆแม่ก็สิมีอั่นแม่
บ่แม่นบ่แม่นไอ้คือความ
คุณยายผู้นี้เป็นกะอยู่ในวัดกับเพิ่นว่า อ่านอนเพ้อเพ้อลับๆครับก็ได้สองศูนย์นะครับ ให้ท่านผู้ชมนำไปพิจารณานะครับ ก่อนที่ตัดสินใจลงทุนจังใดอย่างหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นแนวทางให้แค่นั้นครับสำหรับแม่ค้าตำกล้วยนะครับเพิ่นก็ว่า สิบสองครับ เพิ่นก็เสียงเซียมซี่ได้สิบสองครับ ก็ในเลขชุดนี้ก็จะมี ครับตอนเช้านี้ผมก็นำเลขมาฝากท่านผู้ชมคือ หนึ่งสอง กับสองศูนย์นะครับ หนึ่งสองกับสองศูนย์ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีนะครับ ขอบคุณครับ